สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ 8 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับบรรดาผู้นำ พรรคคอมมิวนิสต์จีนเริ่มการประชุมสำคัญที่คาดว่าเป็นการปูทางเพื่อกระชับอำนาจของสีจิ้นผิงเชื่อกันว่า จะประกาศอยู่ในตำแหน่งอีกสมัยในปีหน้าตอกย้ำสถานะผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดของจีน นับจากเหมาเจ๋อตง สมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์ราว 400 คนของคณะกรรมการกลางเนี่ยนะครับเริ่มต้นการประชุมแบบปิดลับนาน 4 วันเริ่มตั้งแต่ 8 พฤศจิกายน 2564 ที่กรุงปักกิ่งนะครับโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เปิดประชุมด้วยการนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานคำอธิบายร่างมติความสำเร็จประสบการณ์สำคัญตลอดประวัติศาสตร์ 100 ปีของพรรคคอมมิวนิสต์ร่างมติดังกล่าวจะกำหนดทิศทางสำหรับการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ครั้งที่ 20 ที่จะมีขึ้นในปี 2565 ซึ่งคาดกันอย่างกว้างขวางว่าสีจิ้นผิงนั้นจะประกาศอยู่ในตำแหน่งต่อเป็นสมัยที่ 3 ตอกย้ำสถานะผู้นำทรงอิทธิพลที่สุดของจีนนับจากเหมาเจ๋อตง โดยทางด้าน สื่อนั้นเนี่ยครับก็พากันยกย่องความเป็นผู้นำของสีจิ้นผิงนะครับที่ได้มีความคิดในการที่จะต่อสู้กับบรรดาชาติผู้มีอิทธิพลรวมถึงกล้าในการที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมีวิสัยทัศน์แห่งอนาคตแล้วก็สำคัญนั้นมีความมานะบากบั่น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่สีจิ้นผิงนั้นดำรงตำแหน่งจีนปราบปรามการทุจริตอย่างกว้างขวางแต่ขณะเดียวกันก็ได้ใช้นโยบายควบคุมปิดกั้นในดินแดนต่างๆเช่นในส่วนของซินเจียงทิเบตและก็ฮ่องกงและก็ใช้แนวทางก้าวร้าวกับต่างชาติที่ มีท่าทีไม่เป็นมิตรกับจีนด้วย สีจิ้นผิงยังได้สร้างลัทธิผู้นำที่ปิดกั้นการวิจารณ์ปราบปรามศัตรูเผยแพร่นโยบายการเมืองของตนเองที่เรียกกันว่าแนวคิดสีจิ้นผิงในโรงเรียนคริส จอห์นสันนักวิชาการอาวุโสของศูนย์เพื่อการศึกษายุทธศาสตร์ระหว่างประเทศกล่าวกับทางด้านพอดแคสต์ซิโนมิสว่ามิติใหม่อาจหมายถึงโอกาสที่สีจะได้ปัดกวาดบางสิ่งบางอย่างในประวัติศาสตร์ที่เขาไม่ชอบใจซึ่งรวมถึงการชูนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจมากเกินไปในช่วง ทศวรรษ 1990 ก่อนหน้านี้สีจิ้นผิงประกาศโครงการรุ่งเรืองไปด้วยกันเพื่อเป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและก็ควบคุมกิจการยักษ์ใหญ่ในประเทศเนี่ยแบบเข้มงวดมากยิ่งขึ้น โดยมติของคณะกรรมการกลางยังอาจจะเป็นการเขียนประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ครั้งที่ 3 ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยครั้งแรกนั้นผ่านความเห็นชอบในยุคเหมาเจ๋อตงเมื่อปี 1945 ซึ่งช่วยกระชับอำนาจของเหมาเจ๋อตงในพรรคในช่วง 4 ปีก่อนและก็ถูกยึดอำนาจครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในยุคของเติ้งเสี่ยวผิงปี 1981 ซึ่งจีนใช้มาตรการปฏิรูปเศรษฐกิจและยอมรับความผิดพลาดของวิธีการของเหมาเจ๋อตง ทางด้านนักวิเคราะห์ก็สำทับนะครับว่าสำหรับครั้งล่าสุดนั้นสีจิ้นผิงอาจทำแบบที่เติ้ง เสี่ยวผิงนั้นเนี่ยนะครับทำกับเหมาโจเติงก็คือวิจารณ์การชูนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจและก็เปิดประเทศมากจนเกินไป นอกจากนี้จังหวะเวลายังสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากจะเกิดขึ้น1 ปีก่อนที่จะมีการประกาศครองตำแหน่งต่อเป็นสมัยที่ 3 ระหว่างการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคที่จะจัดขึ้นในทุกเวลา 5 ปีนะครับ ก็ติดตามดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าหลายคนนั้นก็คาดหมายว่าสีจิ้นผิงนั้นเนี่ยครับก็จะประกาศ อยู่ต่ออีกปีอยู่ต่ออีกสมัยนะครับเป็นสมัยที่ 3 ในการประชุมสมัชชาใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์ในปีพ.ศ. 2565 ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมีการประชุมเนี่ย5 ปีครั้งดังนั้นการประชุมครั้งนี้เนี่ยซึ่งเป็นการประชุมปิดลับ4 วันก็คงจะมีอะไรที่ต้องมีการพูดคุยกันพอสมควรและก็สำคัญนั้นเนี่ยครับก็อาจจะเป็นการตกลงปลงใจของบรรดาคณะกรรมการของพรรคคอมมิวนิสต์กว่า 400 คนในการที่จะ นำพานะครับสีจิ้นผิงไปสู่ตำแหน่งอีกสมัยหนึ่งเรื่องนี้แน่นอนครับอาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเพราะสีจิ้นผิงนั้นเนี่ยครับประกาศชัดเจนที่ผ่านมาแสดงตัวแสดงตนนั้นเรียกว่าไม่ยอมอ่อนข้ออ่อนน้อมให้กับสหรัฐ ติดตามต่อนะครับเรื่องนี้เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของจีนย่อมสะเทือนไปทั่วทั้งโลกอย่างแน่นอนครับ